สวัสดีครับ ผมฮาร์ทสุพนัทตั้งตนนะครับ วันนี้ผมก่อนเริ่มเนื้อหานะครับ เราจะใช้เวลากันประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ในการแบ่งปันเนื้อหาที่ทำให้ทุกคนนะครับ สามารถต่อยอดนะครับ โพสต์ยังไงให้เกิดธุรกิจ โพสต์ยังไงให้เกิดตลาดชื่อว่าตลาด attraction marketing นะครับ ภายในระยะเวลาแค่ เจ็ด วัน เดี๋ยววันนี้เราไปลองฟังกันเลยครับ แต่ก่อนจะไปฟังนะฮะ ผมมีคำถามสั้นๆนะครับ เราว่าคนรวยทุกคนเป็นคนขยันไหมฮะ ก็อาจจะใช่จริงไหมอาจจะเป็นคำถามถัดไปครับ แล้วเราว่าคนขยันทุกคนนะครับ เป็นคนรวยไหมฮะ เอ้บางทีก็อาจจะไม่จริงไหม แล้วเราพอรู้จักใครนะครับ ที่ขยันขยันมากๆนะครับ แล้วยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรไหมฮะ เขาเขาเขา <laughs> ผมผมก็เคยเป็นคนนั้นฮะ แล้วตอนผมผมก็เคยเป็นคนที่โดนคำถามคำถามนี้มาก่อนเหมือนกันฮะ ผมก็ได้มีมานั่งคิดนะครับ แล้วก็ได้เอะใจ เออ ก็จริงนะ บางทีอ่ะถ้าเราขยันนะ แต่เป็นเป็นมันเป็นการขยันที่ไม่ถูกที่ครับ ต่อให้เราขยันให้ตายยังไงอ่ะ เราก็อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่เราอยากเป็นจริงไหมฮะ วันนี้นะครับมันเลยมีคำคมที่ว่านะครับ วันนี้นะครับ ขยันผิดที่นะครับสิบปีก็อาจจะยังไม่รวยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าขยันถูกที่นะครับหนึ่งถึงสามปีเราก็สามารถเปลี่ยนชีวิตได้อ่าคมไหมฮะ แนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะ ผมฮาร์ทนะครับ สุพนัทตั้งตนนะครับ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ใน TikTok นะครับ แล้วก็เป็น Certified Coach Reborn ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ และเป็น Amethyst Manager ในธุรกิจ Legacy นะครับ ไม่มีเขาไม่มีเรานะครับ ขอบคุณโค้ชผู้เปิดโอกาสก่อนนะครับ นี่ครับ คนแรกนะครับ เป็น Director นะฮะ โค้ชพี่แจนนะครับ มาเปิดโอกาสทางธุรกิจให้กับผมนะครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับ ชื่อโค้ชพี่แพทนะฮะ และโค้ชอีกหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่คอยดูแลผมครับ ยังไงขอบคุณโค้ช ขอเสียงตบมือให้กับโค้ชผมด้วยครับ อ่า ถัดไปนะครับ เนื้อหาในวันนี้นะฮะ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ คนที่จะมาแบ่งปันครับ ก็คือผมฮาร์ทนะครับ Good Heart Good Luck นะฮะ อันนี้นะครับ ฝากช่องฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ เป็นช่องสำหรับให้ความรู้คนนะครับ ในเรื่องของการลดหุ่นลดไขมันนะครับ เปลี่ยนสังคมนะครับ เปลี่ยนสุขภาพ แล้วก็ดูแลคนให้หุ่นดีรูปร่างดีนะฮะ อันนี้คือตัวอย่างในการทำตลาดดึงดูดของผมครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะมาแบ่งปันอัศจรรย์เจ็ดวันโพสนะฮะ เคล็ดลับในการโพสเจ็ดวันนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นใหม่นะฮะ หรือยังโพสไม่เป็นนะครับ หรือยังไม่รู้ว่าจะโพสอะไร หรือบางทีนะครับ หน้า Facebook เราปล่อยร้างมานานนะฮะ เราลองใช้ เจ็ด วันนี้นะครับ ในการโพสนะเพื่อดึงดูดนะครับ ให้คนกลับมาไลค์ คนกลับมาเห็นหน้าเฟซนะครับ คนกลับมาเห็นหน้า ไอ จี หน้า TikTok ของเรานะฮะ และทำให้เกิดตลาดดึงดูดนะครับ ที่จะต่อยอดเป็นรายได้ให้เราได้จากการแค่เราเปลี่ยนหุ่นดูแลสุขภาพและเปลี่ยนรูปร่างครับ วันนี้นะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ตรงนี้ครับ วันนี้ก่อนที่เราจะโพสนะครับ เราต้องนึกก่อนครับว่าวันนี้เราจะโพสถึงใคร เราจะโพสเพื่ออะไร คือคือวันนี้ครับ การโพสของเราอ่ะ คือโพสให้โลกรู้ จริงไหมฮะ ยกตัวอย่างนะถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่เป็นคุณแม่ลูกสองแต่อ้วนเราก็พยายามหาวิธีในการลดมาเยอะหลากหลายวิธีแต่ก็ไม่เห็นผลเนี่ยครับแล้วเราต้องการจะโพสเพื่อดึงดูดเหล่าคุณแม่ลูกสองหุ่นดีอย่างเงี้ยเราก็จะได้รู้คู่เขาเรียกว่ากลุ่มเป้าหมายในการโพสหรือยกตัวอย่างตัวอย่างนะบางทีเราเป็นคนที่ผอมมากๆครับแต่ตอนนี้เราฟิตหุ่นมาจนหุ่นเราดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอ่ะแล้วเราก็ต้องการโพสอ่ะเพื่อดึงดูดคนผอมอยากหุ่นดีไงเพราะฉะนั้นนะวันนี้เราต้องใจเข้าใจหัวใจหลักของการโพสต์กันครับมีด้วยกันสามข้อ ข้อที่หนึ่งครับ คอนเทนต์ต้องตรงใจตรงกลุ่มเป้าหมายฮะ ข้อที่สองครับ สื่อสาร ไปตรงกลุ่มแอบเฮ้ยกำกวมเปล่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ข้อที่หนึ่งนะฮะคอนเทนต์ต้องตรงใจครับตรงใจคือโดนจุดฮะ อ้วนอยากผอมลองหลายวิธีไม่ลดสักทีอ่ะตรงใจจึกเลยอ่ะหรืออ้วนอยากผอม เอ่อออกกำลังกายก็แล้วแต่ยังไม่เป็นผลลัพธ์สักทีเหมือนเหนื่อยฟรีมาตลอดสองปีอย่างเงี้ย ตรงใจจริงไหมฮะสองสื่อสารต้องตรงกลุ่มครับกลุ่มคุณแม่อยากผอม กลุ่มผู้หญิงอยากสวยกลุ่มผู้ชายอยากหุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยครับกลุ่มคนอายุเยอะอยากสุขภาพดีอยากดูเด็กอย่างเงี้ยครับเราต้องรู้กลุ่มเป้าหมายแล้วครับและอย่างที่สามครับสำคัญสุดเลยวันนี้ครับมันไม่มีหรอกครับโพสที่ดีที่สุดมันมีแต่คำว่าโพสต่อเนื่องแล้วครับไม่มีหรอกครับโพสที่ปังที่สุดมันมีแต่คำว่าโพสต่อเนื่องจนมีโพสปังเนี่ยครับมันเป็นวันนี้เลยฮะนี่คือ keyword สำคัญนะครับซึ่งวันนี้นะครับจุดประสงค์ของการโพสเรานะครับอย่างแรกนะครับเราต้องการให้โลกรู้ว่าเราตั้งใจนะ ตั้งใจดูแลสุขภาพตั้งใจฟิตหุ่น อย่างที่สองนะครับ การโพสของเรามันต้องไม่น่าเบื่อฮะมันต้องสนุกฮะมันต้องมีลูกเล่นนะฮะถ้าคิดอะไรไม่ออกนะฮะคิดซะว่าถ้าเราดูโพสเราเนี่ยเราสนุกไหมอ่ะถ้าสนุกลงอย่างเงี้ยฮะ อย่างที่สามนะครับโพสเราต้องแบบเหมือนผู้หญิงคนนี้นะฮะมีเสน่ห์นะฮะน่าค้นหานะครับถ่ายรูปธรรมดาไม่ได้ต้องเข้าไปถ่ายในป่านะฮะคนเคยต้องสนใจนะครับและอย่างที่สี่นะครับเราต้องการโพสนะครับเพื่อเรียกยอดยอดไลค์นะครับยอดคอมเมนต์นะครับหรือว่าถ้ามีประโยชน์นะครับแล้วก็เรียกยอดคนแชร์นะครับเพื่อให้เปิดการมองเห็นในในหน้าเฟซหน้าโซเชียลของเรานะครับซึ่ง วันนี้นะครับเมื่อเราเข้าใจจุดประสงค์แล้วครับถัดไปนะครับห้าข้อที่ควรรู้นะครับก่อนการเริ่มโพสต์เจ็ดวันต่อเนื่องนะครับหนึ่งครับเพื่อนน้อยต้องเพิ่มเพื่อนทุกวันครับวันละสิบคนยี่สิบคนเพิ่มจากไหนล่ะเพิ่มจากกลุ่มดูแลสุขภาพเพิ่มจากเพื่อนของเพื่อนได้หมดเลยครับอย่างที่สองนะครับ ก่อนนี้ถ้าเราไม่ค่อยโพสนะครับให้ค่อยๆทยอยโพสเรื่องอื่นก่อนบ้างเช่นสมมตินะเราสนใจเรื่องของการดูบอลอ่ะเราก็โพสเรื่องดูบอลไปบ้างนะฮะไม่ใช่แค่การออกกำลังกายหรือว่าการทำตลาดดึงดูดอย่างเดียว อย่างที่สามนะครับเราเริ่มสร้าง engagement แปลง่ายๆนะฮะ engagement ก็คือไปกดไลค์คนอื่นนั่นแหละเราอยากให้ใครเห็นโพสเราต้องไปกดไลค์โพสของเขาก่อนเราอยากให้ใครมาเม้นเราเราต้องไปไลค์ คนที่เขาเรียกว่า คนต้องคนที่ต้องการให้เขามาเม้นเรากลับอ่ะทำอย่างนี้ก่อนและอย่างที่สี่นะครับปรับหน้า Facebook นะครับชื่อนะฮะชื่อสำคัญมากเราจะไปชื่อว่า อาแจ๋วพันปีอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ เราจะไปชื่อว่า ซื้อหวยงวดนี้ถูกทันทีอย่างเงี้ย <laughs> ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะเราต้องใส่ชื่อจริงนะฮะนามสกุลจริงนะครับเพื่อความน่าเชื่อถือนะครับและรูปโปรไฟล์เรานะครับต้องหล่อสวยน่าดึงดูดนะครับภาพชัดนะฮะไม่เบลอนะฮะเห็นภาพไหมครับเพื่ออะไรเพื่อให้เขารู้ว่าเรามีตัวตนจริงครับและข้อสุดท้ายนะครับเราต้องมี commitment นะฮะว่าเราจะเป็นผลลัพธ์ให้ชัดและไว commitment ก็คือเราต้องมีความรับผิดชอบนะฮะยกตัวอย่างนะเราจะใช้เจ็ดวันนี้ในการโพสนะครับเราต้องตั้งปณิธานกับตัวเองว่าเจ็ดวันนี้ขอให้เราเอวเล็กลงเราต้องตั้งใจเราจะไม่หลุดอย่างเงี้ยอ่าอันเนี้ยเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือห้าข้อที่ควรรู้ก่อนการเริ่มโพสนะครับสามารถแคปไปได้นะครับทีนี้เรามาเริ่มครับ day หนึ่งฮะ day หนึ่งครับพี่เพื่อนนะ day หนึ่งครับโพสมาถึงนะครับเปิดด้วยปัญหาเลยนะหาพวกนะฮะแคปชั่นต้องสั้นและตรงประเด็น จริงไหมฮะอย่างที่สองนะครับ ครั้งเนี้ยตั้งใจสุดละต้องบอกฮะต้องบอก อย่างที่สามนะครับถ้ามีรูปเรานะครับรูปเราต้องชัดนะฮะไม่ไม่ไม่เอาถ่ายหัวขาดนะไม่เอานะฮะไม่เอาถ่ายเท้าขาดนะฮะไม่เอาเบลอนะฮะไม่เอาเบลอแบบหน้าเบลอหลังชัดอย่างเงี้ยไม่เอานะฮะ เราต้องรูปเราต้องชัดนะฮะ และที่สำคัญอันนี้คือข้อควรระวังนะครับวันนี้ครับอย่าเพิ่งไปแฮชแท็กอะไรใส่สี่เหลี่ยมอะไรยังไม่ต้องนะฮะอย่าเพิ่งไปโพสต์ความรู้เรื่องของการลดฮะแล้วก็อย่าโพสต์วาวยาวไปหรือวกไปวนมาและที่สำคัญนะหน้าเฟซเราต้องไม่โพสต์เรื่องลบๆนะฮะ และอย่าเพิ่งบอกขายตรงๆครับว่าสนใจทักมาอันนี้ยังไม่ต้องพูดเลยฮะยกตัวอย่างเห็นภาพนะครับโพสต์รูปภาพนี้เลยฮะใครเป็นบ้างนะครับจะลดแต่ละทีวันนี้ลดพรุ่งนี้กินอ่าใครเคยเข้าคอร์สลดน้ำหนักบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิอ่าเนี่ยเรียกเรียก engagement นะครับใครเป็นคุณแม่ลูกสองหุ่นพังเหมือนเราบ้างอ่ะหาพวกก่อนอันนี้คือตัวอย่างในการโพสต์ day หนึ่งนะครับ แคปจอฮะ ถัดไปนะครับ day สองครับถัดไปเลยขยี้ปัญหาครับขายความกลัวนะครับก็คือการโพสต์ day สองอ่ะเราอาจจะเอารูปรูปปัญหาที่เราอ้วนสุดก็ได้เช่นมีเหนียงเยอะอย่างเงี้ยอ่ะพุงใหญ่ขาใหญ่เซลลูไลท์อย่างเงี้ยเราก็มาโพสต์ได้เลยมันอาจจะดูไม่ไม่น่าดูนิดนึงนะฮะแต่เชื่อฮะนะครับโพสต์เถอะค่ะ เพราะมันจะเป็นการดึงดูดคนครับเฮ้ยเออคนนี้ก็เป็นเหมือนเรานี่ว่าเอ้ยเราก็เป็นเราก็เป็นเราก็จะมากดไลค์เราจะมาแอบส่องถ้าเราเป็นคนที่อยากหายนะจริงไหม สองครับรูปปัญหานะครับค่าลงค่าเลื่อนครับสามนะครับแคปชั่นตรงประเด็นนะครับสั้นกระชับเหมือนเดิมนะครับสี่นะครับใครเป็นเหมือนเราบ้างอ่ะหาเพื่อนร่วมนะครับ ข้อควรระวังอย่าโพสต์ยาวไปโพสต์อย่าเพิ่งใส่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอย่าเพิ่งใส่ชุดออกกำลังกายแล้วโพสต์อ่ะ เพราะเราต้องขยี้ปัญหาก่อน เราต้องพูดเดียวกับเขาก่อนสามถ้ารูปไม่ชัดรูปไม่สวยนี่ไม่ได้ไม่ได้สี่อย่าเพิ่งมีประโยคเชิญชวนฮะเช่น โพสต์นี้ไปเลยฮะค่าเลือดอย่างเงี้ยไม่ได้ละหมอเตือนละถ้ายังไม่ดูแลตัวเองนะเตรียมขึ้นเขียงกินยาตลอดชีวิตเลยโอ้โหน่ากลัวไหมฮะน่ากลัวทีเนี้ยมันก็จะดึงดูดคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพอ่ะให้ให้มาติดตามนะครับถัดไปนะครับโอ้โห ป้าอายุเยอะแล้วมีเหนียงเยอะมีเหนียงแน่นแน่โพสโพสเหนียงไปเองเลยฮะนี่เป็นไงใครมีใครที่มีปัญหาเรื่องเหนียงก็จะมาสนใจนะครับหรืออย่างที่สามนะครับโอ้โหโพสไปเลยฮะพุงใหญ่ฮะพุงใหญ่ ไม่ได้นะครับปล่อยปล่อยตัวเองอย่างนี้ไม่ได้นะฮะไม่อยากเป็นภาระลูกในวันที่เราอายุมากขึ้นอ่ะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือตัวอย่างในการโพส day สองนะครับขยี้ปัญหาของตัวเองนะครับภาพยิ่งไม่สวยเท่าไหร่ยิ่งดีฮะเพราะในวันที่เรามีเจ็ดวันชัดเจนแล้วครับเราจะปังฮะ ถัดไปนะครับ day สามครับคือคือการแชร์ความรู้ครับ โพสต์ข้อมูลง่ายๆที่คนทั่วไปรู้ไม่ต้องไปโพสต์ว่าอินซูลินมันจะหลั่งนู่นนี่มันมันลึกไปฮะแค่บอกสั้นๆง่ายๆว่าอ่ะน้ำตาลนะผู้ชายไม่ควรเกินยี่สิบสองกรัมนะยี่สิบสองกรัมยกตัวอย่างนะโค้กซีโร่โค้กอ่ะโค้กหนึ่งขวดได้ละสิบแปดกรัมอะไรเงี้ยไม่ควรเกินเนี่ยข้อมูลง่ายๆเงี้ยมีแหล่งข้อมูลที่มาที่ไปชัดเจนนะฮะเน้นความรู้ค่าร่างกายนะครับแล้วที่สำคัญคือเราเราต้องแชร์ความรู้อะไรเงี้ยให้คนที่ติดตามเราดูบ่อยๆนะครับ ที่สำคัญข้อควรระวังนะครับไม่พิมพ์ยาวเกินไปนะฮะแชร์ข้อมูลผิดๆอันนี้ไม่ควรนะครับเราควรเช็คแหล่งข้อมูลดีๆก่อนนะยกตัวอย่างนะครับนี่เลยเราก็เอาข้อมูลมาจาก Peace Health Book นะครับของหมอพิงนะฮะจากเพจ Reborn Story นะครับหรือจากกลุ่ม Easy Health Fit นะฮะในการให้ความรู้คนนะครับยกตัวอย่างห้าเคล็ดไม่ลับในการเผาผลาญไขมันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไขมันทานนะครับแตกต่างยังไงมีผลเสียยังไงก่อให้เกิดโรคอะไรเนี่ยครับนี่คือการแบ่งปันความรู้นะครับไปหน้า Facebook อันนี้คือการโพสต์ Day สามนะครับถัดไปนะครับ Day สี่นะครับมันคือการเปิดตัว challenge ละคนทั่วไปต้องเห็นละว่าอ๋อไอ้ที่บอกปัญหาเยอะแยะมาอ๋อนี่ไงเราเริ่มเข้า challenge แล้วนี่หว่าเราเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนี่หว่า ที่สำคัญนะครับรูปต้องชัดคลิปหรือถ้าเป็นคลิปนะฮะต้องเป็นคลิปวิดีโอที่ชัดนะต้องรู้สึกสนุกนะฮะไม่เครียดไม่กดดันนะฮะถ้าเราลงลงรูปไปนะครับเราก็อาจจะใส่แคปชั่นตลกตลกไปก็ได้นะฮะ ที่สำคัญ อย่าเพิ่งโพสต์ขายอย่าเพิ่งเชิญชวนอย่าเพิ่งบอกว่าสนใจทักมานะยกตัวอย่างนี่ถึงหน้าตาผมจะไม่คมนะครับแต่นมผมกระดิกได้อะไรเงี้ยแคปชั่นตลกตลกไปฮะอ่าเขาเรียกว่าหนีลูกนะครับมาฟิตเนสนะฮะดีกว่าอยู่กับลูกนะครับในวันที่เมียอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่าหรือว่าคุณเขาเรียกว่าหุ่นหุ่นปังนะครับหุ่นปังหน้าเป๊ะนะฮะสวยทุกทุกทุกมุมทุกฉากอะไรเงี้ยได้หมดเลยแคปชั่นนะฮะอวยตัวเองก็ได้หรือว่ามันล้อตัวเองก็ได้ได้หมดเลยฮะนี่คือตัวอย่างในการโพสต์นะครับถัดไปนะครับ day ที่ห้านะครับโพสต์กิจกรรมนะกิจกรรมอะไรบ้างนี่ไงครับยกตัวอย่างนะมีสังคมคนหุ่นดีนะครับมีเพื่อนฟิตนะฮะมีการทำกับกิจกรรมนะครับยกขาสิบห้าทีนะฮะยกทั้งปีทั้งชาติเพื่อให้เราหุ่นดีอย่างเงี้ยชอบสังคมชอบมีโค้ชคอยดูแลเนี่ยครับเราก็โพสต์อย่างนี้ได้หมดเลยครับถัดไปนะครับ day หกนะมันคือการโพสต์ความประทับใจละว่าอุ้ยเป็นรูปที่แบบเฮ้ยโค้ชดูแลเราดีโค้ชติดตามเราดีเป็นรูปที่แบบอ่าแคปไลน์กลุ่มมาหรืออะไรก็ได้ครับโพสต์เหตุการณ์ที่แบบโค้ชเอาใจใส่ขยี้ปัญหาจากวันแรกที่เราเริ่มตอนนี้ผ่านไปโอ้โหเราเล็กลงเยอะมากขยี้ไปเลยฮะ สำคัญนะครับ สิ่งที่ควรระวังรูปไม่ชัดไม่ได้นะฮะอย่าบอกรายละเอียดเยอะนะฮะอย่าเพิ่งพูดว่าสนใจทักได้นะฮะ เข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ที่สำคัญอย่าไปโต้เถียงอะไรในคอมเมนต์นะฮะใครคอมเมนต์มาดีขอบคุณค่ะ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 อย่างนี้นะครับ ยกตัวอย่างนะโพสต์รูปไปครับโพสต์รูปกับโค้ชแล้วก็พิมพ์แคปชั่นว่าขอบคุณนะโค้ชที่ทำให้เรามีโอกาสเปลี่ยนหุ่นเปลี่ยนแปลงรูปร่างมาขนาดนี้อายุสามห้า สามสี่ สามสามเป็นประมาณนี้แต่ตอนนี้ในวันที่อายุมากขึ้นหน้าตาเด็กลงรูปร่างดีขึ้นอ่ะเห็นภาพไหมฮะโค้ชขอบคุณโค้ชเพราะแบบโอ้ยหุ่นปังกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยฮะ และสำคัญสุดๆเลยฮะคือ day เจ็ดละ เราต้องโพสต์ผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะรูปต้องชัด เห็นการเปลี่ยนแปลงชัด เป้าหมายแล้วก็ประกาศเป้าหมายต่อไปเลยว่าเราจะไปรูปร่างไงต่อไปน้ำหนักที่เท่าไหร่ไปหุ่นที่เท่าไหร่ไปไซส์เสื้อจาก เอ็กซ์ แอล ไปสู่ M อย่างเงี้ย เนี่ยแหละ โพสอย่างนี้เลยฮะรัวๆเลยฮะนี่เป็นไงครับผลลัพธ์นะครับของระยะเวลาสามเดือนที่ตั้งใจนะครับคุณแม่ลูกสองนะฮะเภสัชกรนะฮะจากตอนแรกพุงป่องนะครับตอนนี้มีร่องสิบเอ็ดซิกแพคนะฮะนี่ครับน้องนะครับดูดูดูตัวไม่ใหญ่นะฮะแต่ไขมันหนานะครับตอนนี้มีร่องสิบเอ็ดชัดนะฮะนี่ครับครูโอครับคุณครูที่สุพรรณนะฮะตอนแรกมีพุงใหญ่ครับใช้เวลาสิบห้าวันนะครับร่องชัดเจนนะฮะนี่นะครับพี่ย่านะครับอายุไม่ใช่อุปสรรคนะครับเปลี่ยนจากคนอ้วนนะฮะกลายเป็นคนหุ่นดีนะครับนี่ครับนับเสมอครับเปลี่ยนจากเหนียงนะครับกลายเป็นคนโอ้ยหน้าเป๊ะสวยปังมากเลยอย่างเงี้ยครับหรือว่าคนพี่เบียร์นะครับคุณแม่ลูกสองนะครับตอนแรกมีพุงนะฮะเหมือนท้องอันนี้ไม่ได้ท้องนะอันนี้ท้องเสร็จแล้วนะแล้วก็กลับมาลีนะฮะลองสิบเอ็ดชัดนะครับนี่ครับอายุสามสิบหกกับสามสิบเก้าครับพี่ลูกหมีนะครับหุ่นปังขึ้นนะครับในวันที่อายุมากขึ้นเนี่ยครับเราก็สามารถโพสเนี้ยดีเจ็ดเลยพอเราโพสงี้นะฮัทบอกเลยว่าตลาดแตกนะคนไลค์คนเม้นจะมาเพียบเลยสิ่งสำคัญถัดไปครับเราลองไปนั่งดูดูคนเม้นนะครับเราลองไปนั่งดูคนไลค์ฮะแล้วเอารายชื่อเหล่านั้นนะครับมาปรึกษากับคนที่ชวนเรามานะฮะเห็นภาพไหม สุดท้ายนะครับอยากจะบอกว่ามีไอเดียอีกมากมายครับให้เพื่อนๆฮะลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นไอเดียการโพสต์ไฟเขียวไฟเหลืองหรือไฟแดงนะครับยกตัวอย่างนะครับเทคนิค ไฟเขียวนะฮะ โพสต์เรื่องของแรงบันดาลใจหุ่นก็ได้โพสต์ของไลฟ์สไตล์การออกกำลังกายการดูแลการกินอย่างเงี้ยก็ได้โพสต์มุกเสี่ยวก็ได้ถ้าไฟเหลืองครับมันคือ how to ในการแก้ปัญหาละโภชนาการละแต่ถ้าเป็นไฟแดงนะครับคือขายผลลัพธ์นะครับขายภาพ before after นะครับและที่สำคัญนะครับเราต้องวางแผนทุกวันนะครับว่าเราจะโพสต์อะไรเพราะแน่นอนในช่วงแรกเราอาจจะคิดคอนเทนต์อะไรไม่ค่อยออกหรอกแต่เชื่อฮาร์ทฮะ ค่อยๆวางแผนครับว่าเอ้ยวันนี้ตอนเช้าโพสต์ความรู้นะตอนเที่ยงโพสต์เกี่ยวกับการไปออกกำลังกายนะตอนเย็นโพสต์ไลฟ์สดอัดวิดีโอตลกตลกแล้วก็โชว์ผลลัพธ์นะอะไรเงี้ยเราต้องวางแผนก่อนนะครับสุดท้ายนี้นะครับฮัทอยาก ฝากบอกเพื่อนๆว่าไม่มีหรอกครับโพสต์ที่ดีที่สุดมีแต่โพสต์ต่อเนื่องไม่มีหรอกครับการประสบความสำเร็จที่ข้ามวันข้ามคืนมีแต่ค่อยๆทำค่อยๆสะสมความสำเร็จเล็กๆในทุกๆวันนะครับจนในที่สุดมันเกิดความสำเร็จใหญ่ให้เราได้สุดท้ายนะครับเป็นกำลังใจให้พี่เพื่อนทุกคนนะครับผมฮาร์ทนะครับ Good Heart Good Luck นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องฮาร์ทด้วยนะครับสวัสดีครับ